ไลฟ์ TikTok เชิญชวนคนเล่นพนันออนไลน์
ไอ้พวกการพนันออนไลน์พวกเนี้ยล็อกทั้งนั้น
เขาก็ต้องทำทุกวิถีทางดูดเงินของคุณนั่นแหละ
ไอ้เชี่ยมันไล่บล็อกทีละคนว่ะบริษัทเราต้องทำไลฟ์มันบินให้ได้
กูชอบบินแน่มึงรอเลยถ้าช่องกูไม่บินกูขอที่พ่อแม่มึงทิ้งไว้
เอ้ยเอ้ยท้าทายท้าทาย เอ้ยเอ้
แคปทันเปล่า
ย
มาทำสำเร็จครับมันบิน
ไลฟ์บินครับผม
แต่ไลฟ์บินแล้วนะ
แล้ว กลับมาอีกครั้งนะครับผมสำหรับบริษัทบิดนะครับ EP นี้เรามีภารกิจใหม่เราไม่กิน KFC แล้วรอบนี้
คือเราจะไม่ได้ประโยชน์เพื่อตัวเองละ
อ่ะ
ในแชทที่ทักเข้ามา IG ผมหรือในเพจนะครับผมอ่านตลอดนะที่หลายๆคนโดนโกงแล้วก็แชทเข้ามาบอกอะไรเงี้ยแบบให้ช่วยอะไรเงี้ย คือจริงๆมันช่วยไม่ได้จริงนะช่วงมิจฉาชีพมันเอาเงินไปแล้วมันเอาไปเลยมันออกนอกประเทศไปแล้ว
ถูกต้อง
เราก็ช่วยไม่ได้แต่วันนี้เราจะไปช่วยทางอ้อมเว้ย เราจะมาปั่นมิจฉาชีพกัน และในวันนี้ครับเราก็มากับทีมงานประมาณ400กว่าคนครับ
ที่ไม่ได้อยู่ตรงนี้นะผมเรามา10 คนนะโอเคตรงนี้
โอเคครับ มา
โบกมือโบกมือ
เดี๋ยวเราจะมาอ่านแชทเพจกันดีกว่าเขาบอกว่าเป็น FC ดูคลิปอยู่นะ
อ่าฮะ
คือเครียดมากเพราะโอนเงินให้มิจฉาชีพตามรูปอันนี้ผมอ่านแล้วมันคือมิจฉาชีพงานออนไลน์ไหมไอ้รอบแรกมันจะให้เงินมาไหมเหมือนที่เราคลิปที่แล้วที่เราได้
ใช่ เหมือนที่เราบิดมันมานะครับ
คือ FC ก็ถอนไปถอนเสร็จปุ๊บมิจฉาชีพกลับมาขู่ว่าต้องปิดบัญชีนะถ้าไม่เล่นต่อค่าปิดบัญชี500 บาท คือ FC อ่ะได้เงินเท่าไหร่หรือปะ
เท่าไหร่
10 กว่าบาท
10 กว่าบาท
เหมือนเราอะ
เหมือนเราเลย
ถ้าไม่ปิดมีผลกระทบเครดิตเสียติดเครดิตบูโรมีโดนอายัดเยียดเป็นหนี้อัตโนมัติ13 บาทนะ
ติดบูโรด้วย
บูโร
ไอ้เชี่ย13 บาทติดบูโรเลยวะ
ตอนนี้ผมติดบูอยู่บูเดียว
Okay.
บูอะไร
บูอายไว้ดากอน
Blue Eye White Dragon
อ่า
จบแล้ว
นี่อันนี้ผมเจอแล้วฮามากเลยนะอันนี้
ใช่พี่ดำไหมครับผมเห็นอยู่แถวโพไซดอนนะ
ใช่
ใช่ไหมเนี่ย
ไม่ใช่อันนี้ดู FC พี่ก๊อฟเห็นอยู่แถวมารีน่าวันนั้นใช่
เอาเลยพี่เอสโซอยู่ RCA ควงผู้หญิง10โอ้โห10เลยเหรอ
มีคนทักมาถามว่าสอบถามหนะครับเจอเว็บพนันเสียภาษีบาคาร่า 2,500 เขาเข้าเว็บ พวกรับปั่นบาคาร่าใช่ไหม แล้วเขาพอได้เงินกำลังจะถอนใช่ไหมเกิดปัญหากรุณาชำระค่าภาษีบาคาร่า 2,500
เฮ้ย
มีด้วยเหรอวะ
เค
แล้วก็ จะมีอีกแบบหนึ่งนะครับพวกมิจฉาชีพที่ FC เราโดนบ่อยมากก็คือ
ไลฟ์สดนะครับผม
ออินเมื่อวาน เลยได้มา 60,000โอ้ใช่เปล่า ได้เลยน้องโดม
คือที่มิจฉาชีพมันทำพวกเนี้ยเพราะว่ามันสามารถแบบชักจูงได้ง่ายนะครับผมมันจะมีแบบหน้าม้าอยู่ในนั้นด้วยอย่างเช่นดำเป็นคนละดำแจกไพ่
สมมติผมไลฟ์
ไลฟ์เราพูดแจก
ไลฟ์อันนี้ได้เยอะ
ผมกับเอโซ่เป็นหน้าม้าจะพูดว่าอุ้ยได้จริงพี่ผมเพิ่งสมัครไปเนี่ยได้จริงเลยได้จริง
มันจะมีหน้าม้าไปคอยคอมเมนต์ไลฟ์ว่าได้เนี่ยทีนี้เราก็จะตั้งทีมเราไปเป็นหน้าม้าที่ไปปั่นไลฟ์ว่าไม่ได้นะครับ
เข้าเลยเข้าเลย
เดี๋ยวเราทำการ TikTok นะตอนนี้เยอะมาก TikTok เนี่ย เฮ้ยเจอแล้วทุกคนอันนึง เจอแล้วครับอันนี้เป็นไลฟ์ พนันนะครับ
ใช่ครับนี่
ไม่เกิน21 บาทกำไรแล้วนะ กำไร23 บาทแล้วฮะตอนนี้กำไร23 บาทแล้วเดี๋ยวมาดูว่าไปกันต่อฮะ
อันนี้ดูแล้วน่าจะหลอกนะครับคือพวกเว็บพนันพวกเนี้ย มันมาไลฟ์โชว์ว่ามันได้ใช่ไหมแต่พอคุณไปเล่นจริงคุณจะเสียเพราะอะไรรู้ไหมเพราะเว็บมันเซตได้ครับ
และยิ่งเป็นสล็อตนะคือแบบมันตั้งโปรแกรมได้เลย
โอเคทุกคนพร้อมนะครับ พอเริ่มปุ๊บรัวๆแล้วนะพิมพ์รัวๆปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเลยนะ3 2 1อะไรนะครับพิมพ์ปุ้ง ไปปั่นครับปั่นครับพิมพ์ไปเกลือเกลือ ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้อย่าไปเล่นอย่าไปเล่น
อย่าให้อะ อย่าไปเล่นไม่ต้องเล่นนะไม่เคยบอกให้เล่นนะ
<laughs> หลอกครับหลอกครับ ปั่นไปเรื่อยๆแอดมินก็เล่นได้คนเดียวอะครับ
โอ้จะปวดอีกแล้วก็ดูอะโอ้จะปวดอีกแล้วอะ
โดนบล็อก
เอ้ยมันจะบล็อกเรา report report มันการผิดกฎหมายการพนันการพนันส่ง
ส่งเลยส่งเลยเอาบล็อกผมแล้ว
ไอเชี่ยมันไล่บล็อกทีละคนว่ะบริษัทเราต้องทำไลฟ์มันบินให้ได้การฉ้อโกงนะ report การฉ้อโกงนะ วิธีพิมพ์ให้แบนไลฟ์คนอื่นบินนะก็คือ
เลือดเลือดค่า
เลือดเลือด ไม่ตามเราละ
บอกว่าหนูปิดกั้นอะไร
อ่ะโดนบล็อกเหรอ
มันบอกว่าปิดกั้น
โดนบล็อกแล้วโดนบล็อก report
เอาบล็อกกูอีกแล้วเอามึงบล็อกกูใช่ไหมกูเปลี่ยนเมลใหม่เว้ย
เลือดเลือด
ผมมี10เมลอ่ะ
เฮ้ยตายไปหมดแล้วเหรอตอนเนี้ย
ค่า
เฮ้ยเราต้องทำให้ไลฟ์มันบินให้ได้นะบริษัทเราอะแต่ว่าตอนนี้เริ่มมีแนวร่วมมาจากไหนไม่รู้นะครับเริ่มมาคอมเมนต์ไม่ได้เลยเล่นแล้วเสียอะไรเงี้ย
โอ้ยอาจารย์มาอีกแล้วไปแล้วไปรำคาญนะ
เฮ้ยมันด่าคนไปปั่นมา
ผมปั่นให้โดนแบนแล้ว
โดนแบนก็ เฮ้ยตอนนี้เป็นสองไอ้เขาที่ยังไม่โดนแบนนะครับคือดำกับเอโซ่นะครับ
กูโดนบล็อกแล้ว
เฮ้ยเอโซ่ตายไปแล้วเหรอผมจะโดนหรือเปล่านะครับเฮ้ยตอนนี้มีเขาผมเดียวที่ยังไม่โดนแบนนะครับ
ยังอันนี้ยัง
เฮ้ยยังเงี้ย เฮ้ยโดนแล้วเหรอเฮ้ย เฮ้ยเหลือผมคนเดียวเนี่ย
เฮ้ยผมยังอยู่
ยังอยู่มาอีกเหรอ
ผมมี3 account แล้ว
เฮ้ย
ไอ้พวกช่องไม่ดังอะไปฮะ คนดูเยอะหน่อยไม่ได้เอามาปั่นดีนะ
เฮ้ย
ปิดแล้ว
โดนบล็อกอีกแล้ว ทำไม TikTok ไม่นี่วะ ขอใช้ตัวช่วยครับขอใช้ตัวช่วยครับ ส่งเข้า Discord ครับ Discord ของเราในกลุ่มมี 6,000 คนครับ
บล็อกผมไปแล้ว
เดี๋ยวส่งลิงก์เข้า Discord กันเราต้องทำจนกว่าไลฟ์มันจะบินให้ได้นะครับเอ้ยมาแล้วเว้ยดำ comeback ดำ comeback ตอนนี้ FC เราได้ตอบมาแล้วนะครับว่าว่างนะ เอ้ยจัดครับลิงก์นี้เลย ตอนนี้นะครับ FC เข้ามาแล้วนะครับผม
คนดูเยอะหน่อยไม่ได้ฮะ
คนดูเยอะหน่อยไม่ได้นะ ไม่สนิทบิดหมดไม่สลดบิดอีก
เฮ้ยมาแล้วผมมา account นึง account ใหม่มาแล้ว
เราเกลียดเขาแล้วเนี่ยพนักงานดีเด่นเราขึ้นป้ายเลย
แน่นอน
ยังเอาอ่ะยังเอาอ่ะ ยังเอาอ่ะ
นะ บอกไม่ทันแล้ว
บอกไม่ทันแล้วบอกไม่ทันด้วย ตอนนี้แอดมินไลฟ์บอกว่าบล็อกไม่ทันนะครับมีเยอะจัด
เฮ้ยมันบินแล้วทุกคน
เฮ้ย เอ้ย
ทันเปล่า
ทำสำเร็จครับมันบินแล้ว
ไม่ทันเหรอ
ไลฟ์บินครับผม
แต่ไลฟ์บินแล้วนะ
โอเคครับผมเจออีกอันหนึ่งนะทุกคน
เป็นแนวเดิมเลยนะผม
อันนี้สล็อตเลยสล็อตออนไลน์ แต่ไม่เข้าใจว่าทำไม AI ของ TikTok ไม่แบนนะครับ อันนี้ครับอันนี้เราดูแล้วนะครับว่าหน้า bio เขาก็ทิ้งลิงก์ไว้นะเป็นลิงก์พนันนะครับทุกคนเข้าไปอย่าเพิ่งคอมเมนต์เลยนะไป report กันเลย
report ก่อน
คนละ10 ที report อะเดี๋ยวผมส่งเข้า Discord เลยนะครับ
ไปต่อ
ไปต่อ
อย่าไปยอม
มา report ครับเริ่ม
อย่าไปลองครับโกงครับ
FC เราเข้ามาเยอะมากนะครับ FC เริ่มเลิกเรียนแล้ว
ไม่ได้ปั่นครับโคตรจะเสียเวลาเลย
เอาให้บินนะครับรายนี้เอาให้บิน
พวกมึงได้ทุกตัวเนี่ยรวมมันมาให้หมดเลยได้ทุกตัว
เดี๋ยวเพิ่มมาเมน
กูชอบบินแน่กูรอครับมึงรอเลยถ้าช่องกูไม่บินกูขอที่พ่อแม่มึงทิ้งไว้
เริ่มหัวร้อนแล้วที่คนพ่อคนแม่วะ
ตรงตอบโต้
สตอบโต้นะครับ
โอ้โหสภาพพูดมาได้ประเทศต่ำลงของคนแบบนี้ ประเทศอื่นเขาไปในตอนไหนว่าการพนันกันหมดแล้วนะครับ
นี่
เมื่อกี้กำลังประมวลผลอยู่นะ ประมวลผลแล้วจริงป่าวะ
เดี๋ยวนะประเทศเจริญเพราะการพนัน
โกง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 
กูคุยพวกมึงดีกว่ามั้งไม่ต้องเล่นละกูคุยพวกมึงดีกว่ามั้งไม่ต้องเล่นละ มึงมีมันอีกมึงมีมันอีก มึงมีกันมาอีก ลาคิดถึงกันละบ้างไหมลาคิดถึงกันละบ้างไหม
จ่ายค่าลิขสิทธิ์เพลงด้วยนะ
Okay.
อุ้ย10เต็มจอสวย
สวย ผมแม่งเล่นแล้วแม่งได้อย่างเดียวเลยนะมันจะมีพนันที่มันให้อย่างเดียวเลยวะ
ดูก็รู้แล้ว
ไม่เห็นได้เยอะมาในคลิปเลยก็ไม่รู้ดิครับพี่ไม่รู้ดิครับ
เอาก็มึงล็อกอะ
ไม่พิมพ์แล้วเหรอเอ้ยพวกมันปั่นนะไม่พิมพ์แล้วเหรอคนดูกำลังขึ้นเลยเฮ้ยทำไมไหลไม่บินนะ
เอ้ยเอ้ยท้าทายท้าทายเอาไงดีวะ
พิมพ์คำหยาบพิมพ์หยาบอะไร กูไม่พูดแล้วนะ
โอเคทุกคนเดี๋ยวเรากดไปที่หน้าโปรไฟล์มันนะครับแล้วกดรายงานนะครับข้างล่างเนี่ยนะ
โอเค
กิจกรรมที่ผิดกฎหมายสินค้าควบคุมการพนันโอเคเดี๋ยวอีกสักพักช่องก็จะบินละซึ่งพวกนี้ มันจะเป็นช่องที่ดูดคลิปคนอื่นมาลงก็ถ้าใครเจอคนดูดคลิปคนอื่นมาลงก็ยังกด report ด้วยนะเพราะว่าไอ้เขานั้นมันต้องการทำอะไรผิดกฎหมายแน่นอน
ใช่
ข่าวล่าสุดนะคนรุ่นใหม่ที่เป็นหนี้เยอะมากนะครับ แล้วที่สำคัญเป็นหนี้จากการพนันเยอะมากก็ระวังให้ดี
อายุยังน้อยอยู่ไหม
ทำไม
ถามไงถาม
ก็อย่าลืมไปดูคลิปในช่องเราด้วยนะครับในรายการโกงมั้ยครับ
ใช่ครับผม
ดูทุกคลิปไม่โดนโกงแน่นอน
เอ้ามันบินแล้วทุกคนตอนนี้ดูไม่ได้แล้วดูได้ป่ะดูได้ป่ะดูได้ดูไม่ได้แล้วเข้าได้ป่ะเข้าได้เข้าไม่ได้แล้ว เรียบร้อย
เฮ้ยทำไมไหลไม่บินนะคนดูกำลังขึ้นเลย
เอ้ยเอ้ยท้าทายท้าทาย
สำเร็จแล้วทุกคน
มันบินไหม